ปลดล็อกอิสรภาพทางการเงินด้วยบัญชีรายรับรายจ่ายฉบับป้า สวัสดีค่ะคุณป้า คุณลุง และเพื่อนๆวัยเกษียณทุกท่าน เคยไหมคะ ที่อยู่ดีๆ เงินในกระเป๋าก็หายวับไปกับตา ทั้งๆที่ก็จำไม่ได้ว่าไปซื้ออะไรชิ้นใหญ่มาเลยก็ไม่มี เหมือนเงินมันมีขา เดินหายไปเองได้ยังไงก็ไม่รู้ บางทีก็รู้สึกกังวลใจว่า เงินจะพอใช้ไปจนแก่จนเฒ่าไหม ความรู้สึกไม่มั่นคงทางการเงินนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ใจเราไม่สงบ สงสัยไหมคะ ว่าทำไมเงินเราถึงชอบหายไป ปัญหาใหญ่เลยก็คือ เราไม่รู้ว่าเงินไปไหนนี่แหละค่ะ เงินเดือนเข้าบัญชีมาปุ๊บ แป๊บเดียวก็หายไปแล้ว เหมือนมีหลุมดำอยู่ในกระเป๋าเงินของเราเลยนะคะ เราใช้จ่ายไปเรื่อยๆ ตามความรู้สึก ตามความอยาก โดยไม่มีการบันทึกหรือตรวจสอบค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมันยุ่งยาก ซับซ้อน แค่คิดก็ปวดหัวแล้วใช่ไหมคะ หรือบางคนก็กลัวว่าการทำบัญชีจะทำให้รู้สึกถูกจำกัด ไม่เป็นอิสระในการใช้เงิน แต่ป้าจะบอกว่า ความคิดเหล่านี้แหละค่ะ ที่เป็นกำแพงขวางกั้นไม่ให้เราเริ่มต้น และพลาดโอกาสในการบริหารจัดการเงินของเราให้มีประสิทธิภาพ ป้าเคยเจอคุณป้าที่บ่นว่าเงินบำนาญไม่พอใช้ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายหวือหวา เพราะไม่เคยจดรายรับรายจ่ายเลย หรือคุณลุงที่ชอบกินชอบเที่ยว แต่พอถึงปลายเดือนเงินก็หมดเกลี้ยง เพราะใช้จ่ายแบบไม่มีแพลน ความไม่รู้และความเข้าใจผิดๆนี่แหละค่ะ ที่บั่นทอนความสุขในชีวิตหลังเกษียณของเราไปเยอะเลยค่ะ อยากรู้ไหมคะ ว่าบัญชีรายรับรายจ่ายฉบับป้าที่ง่ายแสนง่าย แถมยังสนุกด้วย จะช่วยให้เราปลดล็อกอิสระทางการเงินได้อย่างไร อยากรู้เคล็ดลับการจดทุกบาททุกสตางค์ การแบ่งหมวดหมู่ที่ไม่ซับซ้อน และการใช้กฎ สามสิบ วันร่วมด้วย เพื่อที่เราจะมองเห็นภาพการเงินได้อย่างชัดเจนราวกับมีตาทิพย์ไหมคะ ถ้าอยากรู้ อ่ะ ไปดูคลิปเต็มของป้า ปลดล็อกอิสระทางการเงินด้วยบัญชีรายรับรายจ่ายฉบับป้าได้เลยนะคะ รับรองว่าดูจบแล้วจะเข้าใจเงินของตัวเองมากขึ้น ใช้จ่ายได้สบายใจ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ชีวิตหลังเกษียณของคุณจะสุขสบายและมีไฟกว่าเดิมแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องเกษียณมีไฟใจมีฝันของป้าไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตหลังเกษียณของพวกเรามีไฟและเต็มไปด้วยความสุขค่ะ แล้วเจอกันในคลิปเต็มนะคะ